ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้เช้านี้วันที่ห้าครับผม ที่ห้าตุลาหกเจ็ดครับผมตอนนี้ก็ อยู่ที่ไร่นะครับเนาะ อ่าอยู่ที่ไร่เนื่องจากกรีดยางกำลังเสร็จครับผม ครับก็มาอัปเดตปลูกผักของผมต่อครับผม ผักที่ว่าก็เป็นมะแฟงนะครับเนาะแฟงกับ น้ำเต้า ถอดลูกถอดยอดถอดดอก ก็ตอบรับได้ดีเยอะเลยครับผม นี่ครับในส่วนของ มะแฟงนะครับเนาะ เขาก็ออกลูกออกดอกด้วยครับผม ส่วนน้ำเต้าเขาก็ นี่ครับ ถอดยอดถอดลูกถอดยอดเลื้อยไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ดูไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับส่วนลูกเล็กจ่อลูกเล็กก็มีนะครับเนาะ โอ้แมลงกินบ่เนี่ย นี่ครับเขาก็จะเลื้อยขึ้นไปตามธรรมชาติเขาเนาะ นู่นนู่น ขึ้นต้น น้อยนาต้นบะเขียบนี่แหละ อืม ครับ เขียบก็ไม่ได้กินเลยครับนี่ปล่อยเน่าไป ติดลูกเยอะเพื่อนๆติดลูกเยอะมากเลยนี่ ส่วนลูกนี้เป็นลูกใหญ่นะพอกินอีกแล้วครับเนาะ อ่ากินประมาณนี้เพื่อนๆลูกใหญ่แล้ว ลูกเล็กโจเล็กก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ถือว่าติดลูกดีมากเลยนี่ นี่คือส่วนของ น้ำเต้านะครับเนาะส่วนมะแฟงก็นี่ครับแฟงเขาก็ติด ลูกจอหน่วยมาอย่างนี้เหมือนกัน มีหลายลูกเนาะ ต้องค่อยๆเดินเนาะเดี๋ยวเหยียบเครือมันก็จะไม่เป็นลูกให้แล้ว ครับปลูกทิ้งไว้อยู่สองหลุมสองกอครับ เขาก็เลื้อยไปตามธรรมชาตินะครับเนาะ การทรงตัวเนาะก็อาจจะ หย่อนหย่อนงองอนะครับเนาะ ติดลูกดีเลยนะเพื่อนๆ เนาะอันนี้ฝ้ายครับ บอกว่าดอกฝ้ายบานที่เมืองเลยแต่ไม่ใช่ที่นี่บุรีรัมย์ <laughs> กินได้ทานได้ เลื้อยมานี่นะ นี่ครับมีส่วนลูกที่ติดเยอะเลยครับผม อืม นี่คือ ส่วนของน้ำเต้า น้ำเต้ายาวนะครับผมจะพูดแต่ว่าน้ำเต้ายาว เลยลูกติดลูกไปเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่ครับหลุมอยู่นี่เงาอยู่นี่สองหลุมนี่แหละ กินไม่หวานไม่ไหวเหมือนกันโอ้นี่ครับหลุม กอมันไม่ใช่หลุม <laughs> ลูกตอบรับก็เยอะเลย โจลูกโจหน่วยก็เพียบ นู่น ปล่อยไปตามธรรมชาติไปนี่นะครับเนี่ย นี่ที่จริงแทบจะไม่เห็นลูกนะเพื่อนๆต้อง เดินแหวกหาคุยหาเอานะครับเนาะ ถึงเห็นลูกเขา ก็ปล่อย อันนี้ทั้งแฟงทั้งน้ำเต้าครับอยู่รวมกันไปนี่แฟงก็เป็นลูกแล้ว ช่อดอก รวมกันอยู่นะครับทั้งน้ำเต้าและแฟง พระปนกันอยู่ ส่วนนี้ก็จอลูกเล็กของ น้ำเต้านะครับเนาะเพื่อนๆ อันนี้เป็นลูกของแฟง ผสมผสานกันอยู่นี่แหละครับเนาะ รู้สึกว่าจะเห็นลูกเงาะแฟงอยู่ ลูกหนึ่งใหญ่อยู่เท่าแขน เท่าแขนเด็กน้อยอืม ครับนี่ครับ พอได้งามงามเอางามเอาเด้เพื่อนๆเงาะแฟง นี่ครับเห็นลูกที่มันโตๆเท่าแขนเด็กน้อยอยู่นี่ นี่ครับนี่ นี่ครับลูกใหญ่ละเงาะแฟง เดี๋ยวเขาจะเลื้อยไปตามธรรมชาติจะขึ้นต้นตะกบนี่แหละดูแล้วอืม เขาหาที่มือเขาก็จะล้าวจะเท้าหาที่ไปนะครับเพื่อนๆเนาะ เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ พืชผัก นี่ครับ ปลูกไว้ มะแฟงอยู่นี่ครับจะอยู่นี่ หนึ่งหนึ่งหลุม อยู่นู่นหนึ่งหลุมครับอย่างละสองหลุมนะครับเนาะทั้งมะแฟงทั้ง น้ำเต้านู่น ขึ้นต้นขนุนแล้วนู่น อันนี้เป็นน้ำเต้า ที่จะเป็นลูกยาวๆ ครับอันนี้อากาศดีครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่รับชมคลิปนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าว่ากันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม